สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้เป็นวันศุกร์ที่2หลังจากวันหวยออก
เขากล้องเพิ่นนี่เพิ่นสิถ่ายให้
หลังจากวันหวยออกนะครับพี่น้องนะ ตอนนี้ผมอยู่ตลาดนัดสี่แยกส้มป่อยนะครับ ตลาดมื้อนี้ก็มีตั้งแต่งัวกับ ในห้อย คนซื้อบ่ค่อยมีเด้อพี่น้องเด้อมาซื้อแน่
มีแต่งัวในหอยเสียว่าซั่น
มีแต่งัวในห้อย <laughs> พี่น้องผู้ใดมีเงินมีทองก็มาซื้อไว้เด้อช่วงนี้งัวถูกแห้งครับผม ตลาดส้มป่อย หมู่บ้านผมก็ไปเลาะขายปุ๋ยผมนะก็พ่องัวลูกสาวตัวหนึงเนี่ยโอ้ยเพิ่นสิขายงามงามเดี๋ยวจะลงให้เบิ่งนำพี่น้องเด้อ เอา วันที่2ครับหลังหวยออกไปถือหวยก็ถือว่าโชคดี ไปบ่ถือก็น่าแหงเนาะ
คือ 86คือ 86
เปิ ดแม่แยกลูกเนาะแม่ห่างเนาะ แม่เขาเกิด เฮ้ยพี่
ฮะ
แม่แยกลูกป่ะตัวนี้
แม่แยกลูก
เขายาวๆสิเพิ่นอายุหลายแล้วบ่
ได้ลูก สามตัว
ห้องหาลูกได้แม่นบ่นี่
ครับ
ลูกขายหลายปานใด
ลูกขาย22,000
22,000ขายไปเมื่อกี้เนาะ
ครับขายตัวผู้
เป็นลูกตัวผู้
แม่โค้งไง
แม่โค้งยางโค้งสางไงครับ
โค้งสร้างไงหน้าตาสวยดี
เครื่องดำเนาะ
เครื่องดำ
เครื่องดำโอ้นมหางนมสวยหางนมสวยนำรางใดครับ น่าจะเป็นลูก ผสมบราซิลเนาะแม่เพิ่นไหม
แม่น
สูงเท่าใดพี่
โอ้แม่น140ไปแล้วนี่ ถึงกี่ดอก140หรอ
140บ่
140
น่าจะถึงอยู่ โอเคครับผม ตอนนี้บ่มีแล้วพี่เนาะ ขาดำหน่อยนึงครับผม หูดำ เขายาวนี่เขาเอิ้นเขาดวดบ่ หรือว่าส่งนี่
เขา
เนาะ อย่าขาดำเลี้ยงหน่อยนึงเด้อพี่น้องเด้องัวเพิ่นให้นมลูกเพิ่นเนาะ
หน้าตาสวย
สิเปิดรายไปได้ล่ะพี่
37,000
37,000บ่
แม่น
เป็นราคาจากใดเนาะ
ครับราคาอย่างราคาห้อง
ราคาห้องก็ซื้อดอกตัวนี้
ราคาห้อง
เพิ่นหาลูกเพิ่น งัวเนี่ยน่ามัน4 ปีกว่าแล้วมั้ง4 หรือ 5 ปีเดี๋ยวบ่ เอ้าหมอนี่ไม่ใส่เลย <laughs> เอา ครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิขอเบอร์ให้นะพี่น้องเด้อ
ใจติดต่อมาโลด
อยู่ทางกล้องผม ขาใดน้ำล่างใดเนาะครับเนาะ โอเคพี่ สวยสวยสวยอยู่ ให้ลูกมา3 ตัวแล้วเนาะ
ครับ
ท้องว่างเนาะตัวนี้เนาะฟังนะครับ
ว่าง
เอา ไปต้องการแม่ ใหญ่เอาไปเลี้ยงเนาะเกิดแม่ใหญ่เนาะ
ครับ
พี่ฝากเบอร์ให้พี่น้องทางบ้านเบิ่ง
เบอร์ใดเรา
062
062
5 062 5313
062 5313
458
458 458 เออนมเรางามครับผม ท้องหาลูกเนาะลูกแยกไปแล้ว เออมาแต่เช้าเลยวะ เอาให้มานำกันมื้อนี้ครับผม เอิ้นหาลูกครับ งัวอายุบ่เกิน5 ปีเนาะ
แม่น
บ่เกิน5 ปีนะ นมซีครับผม
งาม
<laughs> เอา พี่น้องครับเปิดโคมแม่ลูกต่อไปเนาะ เอ้ยลูกงามครับ เป็นลูกตัวเมีย ลูกโคมแม่แม่ลูกลูกแม่เนาะพี่เนาะ โคมแม่แม่ลูกลูกแม่ โอ้แม่เรางามแดงงามเนาะ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อไทยมึงหนาก่อน หนาสวยๆครับผม เออ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ ลูกเพิ่นอายุจักปีเลยพี่ ลูกเพิ่นอายุหลายปานใด ลูกเพิ่นได้
7 เดือน 6 เดือนนี่ครับ
6 เดือนบ่ ลูกเพิ่น6 เดือนอยู่ครับ ลูกเพิ่นบักใดเป็นสายพันธุ์ไหนพี่ สายพันธุ์หยังครับ ลูก CY บ่ มัน CY 096กับ CY 1-2ลูกบักใด CY 096บ่ โอ้ยลูกงามเลยครับพี่น้องเด้อแดงแดง อ่ะกินนมแม่อยู่ครับ ฮะ เบิ่ง น้ำรางดีครับพี่น้องครับ จับได้ใบได้ลูกเพิ่น เบิ่งไทยให้เบิ่งโครงสร้างลูกก่อน โอ้ ขาหลังดีพี่น้องครับ พกหางใหญ่อยู่เด้ออนาคตจะไปไกลอยู่ เบิ่งแม่เพิ่นเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ แม่เพิ่น ไปโครงสร้างให้เบิ่งครับพี่น้องโอ้ย้อนแสง ย้อนแสงย้อนแสง เออพี่ออกมาทางนี้นิดนึงย้อนแสง โอเคโอเค สวยสวยพี่สวย พี่ลูกเราอยู่นี่ครับผมซีไว้ เออ ลูก6 เดือนกว่า ห้องไรเป็นไหนพี่73เนาะ เป็นห้อง73,000พี่น้อง โอ้ยลูกเราโครงสร้างดีเด้อพี่น้องเด้อ หนาลึกครับ ย่นงามเลยคอ มึงคอเรา แต่ว่าหัวมันบ่แดงไปไหนครับพอได้อยู่ครับเหลื่อมเด้อครับ นมซีน้ำรางได้แข้งขาใหญ่73ครับเปิดราคา73 ไปลูกให้หมาเด้อลูกเด้อไปอยู่กับผู้ใดก็ให้ขอให้หมานะไม่รวย พี่ขออนุญาตขอเบอร์เนี่ยครับ 087 241 8345ในอยู่ไสล่ะครับพี่ เครื่องในครับโอ้งัวเครื่องในมื้อนี้มี งัวแม่งามๆครับมันโครงสร้างครับ ราคายังต่อได้อยู่เนาะพี่เนาะ73,000นี่ ราคาเพิ่นยังต่อได้อยู่นะครับเด้อพี่น้องเด้อเป็นราคาห้องซื้อ อยากได้ก็ยังโทรมาครับ เอาคุณพี่ให้มาเด้อครับคุณพี่เด้อ ให้มาให้มานำกันมื้อนี้ครับ มักก็ยังโทรมาพี่น้องครับ
ตัวเลยคมโตครับ
เมื่อเบิ่งงัวแม่สาว
แม่นครับ
เจ้าของระวังงัวแม่สาว
บุญก็บ่ขายให้
งัวพี่เนาะ พี่น้องกับพี่เจ้าหน้าเด้อพี่น้องเด้อผมเบิ่งแล้ว
โอ้ยอยากให้ดีเนาะ
เป็นงัวแม่สาว คมโตซื่อเนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิติดบ่ติดเนาะ
แม่นครับเปิดตามเนื้อผ้าเลยเกิด
ตามเนื้อผ้าเลย
งัวเลยครับ
แข้งขาได้ขาใหญ่
ใหญ่เงาครับงัวแม่นี่
ใหญ่ยาว
ครับ สูงใหญ่เงาครับ
งัวแม่สาว ก่อนนิดนึงพี่เดี๋ยวขอถ่ายก่อน
เชื่องครับเงาป่านรถไฟ
สูงสูงเท่าไหร่พี่สูง
150ได้ครับ
150บ่
แม่นครับ
โอ้
ไอ้ว่า150มาเอานั่นน่ะ
ได้อยู่แล้วครับเนื้อผมเนี่ย
เออคือว่าได้นะ
ขึ้นได้
บ่มีตำหนิครับ
แข่งขาได้เนาะพี่เนาะ
มีแนวเดียวคือว่าสิติดบ่ติดเท่านั้น
อายุจักปีล่ะตัวนี้
ประมาณ3 ปีกว่า
3 ปีเนาะ
ครับ
งัวอายุ3 ปีกะแขวคู่หนึ่งเนาะ
ประมาณ3 ปีแน่ๆครับ แม่นครับ
แขวคู่
ว่าได้เฉียวคู่ครับ
ครับ เด้อ เปิดตัวได้เหรอพี่
เปิด50,000ครับ
50,000 บาทเนาะ เอาพี่น้องเด้อสูงว่า150กว่า เป็นงัวลูกผสมบราห์มันเนาะพี่เนาะ
แม่นครับแม่น
ขาใหญ่ท้ายยื่นดีครับกำลังได้นมซีเนาะ
นมซีครับ ใหญ่เงา
กำลังได้อยู่ครับ ไปรุ่นแล้วเนาะครับพี่เนาะ50,000เป็นราคาต่อยังได้อยู่เนาะ
แม่นแม่นได้ครับ
ราคา
ครับ
ยังว่าวันใดอยู่
บ่ไก่บ่ไก่เขาก็ค่อยคุยกันได้
คุยกันเนาะ
ยังไงยังยาวบ่ต้องสืบครับใหญ่ยาวอีหลี
เอาฝากเบอร์ให้เจ้าไว้ที่นี่ฝากเบอร์ให้เขา
098
098
132
132
4689
4689งัวอยู่ไสพี่
ว่าอยู่เกษตรครับอำเภอเกษตรวิสัย101ครับ
เศษ ละเอียดโอ้มาไกลเหมือนนี้มาหลายบ่มื้อนี้
มาสองโตครับ
สองตัวขายไปแล้วบ่ตัวนั้น
ยังนี่นะ
อ๋อ ให้มาเด้อพี่เด้อมื้อนี้ครับ
ครับผม
กันเนาะคนซื้อไปนี่ บ่รับประกันบ่
บ่รับครับเรื่องท้องบ่รับครับครับผม
รับเนาะ คนทอง เอา
ให้ไปรุ่นเอาคือหมันก็ได้ไปเลยล่ะ
ให้ไปรุ่นเอา เอา
ตีเบียดเนื้อให้เลยว่าซื้อบ่ได้ตีราคาทอง ครับงัวตัวนี้
โอเคครับผมอย่างนี้เนาะพี่น้องเนาะ เลยครับผม
วีโก้2 ล้าน
พี่น้องเด้อไปเบิ่งลูก K68 ครับผม แม่นี่ท้องสถานะคือผสม
สมแล้วครับ
สมบักยังก็
วีโก้2 ล้าน
วีโก้2 ล้านบ่
แม่นครับ
สายใบเบิ่งพี่ แต่ลูกเพิ่นนี่
นี่ลูกต้น
พี่จับผมนี่ กลางเบิ่ง
ต้น K68 ลูกมัน
ต้นนี้ลูก K68 นะลูกหมอนี่เนาะ
เจ้ากาเลสครับ
K68
ลูกแม่สมตัวนี้ครับ
ส่วน ตอนนี้ส่วนแม่นี่ผสมเรา
ครับผม
ได้จักรอบแล้วพี่
ตอนผมสมไปวันที่31ครับผม
เปิดหลังมั้งครับ
31
อ๋อ
ครับผมเพิ่งสม
ถึงสมเนาะครับ
ผมแยกเพศสำไรนี่ แยกเพศใส่เลย
เอาเก็บไปพี่
ครับผม
พี่น้องเด้อเปิดโคมแม่ลูก แม่ลูกแล้วก็แม่นี่ผสมไว้แล้วครับผสมบัก
วีโก้
วีโก้2 ล้านเนาะ
แยกเพศ
ลูกตัวนี้เป็นตัวที่สองนะพี่เนาะ ตัวที่สอง โอ้งามอยู่พี่เนาะ
ครับ
เดี๋ยวผมทายโครงสร้างก่อนเด้อ เพิ่นอยากย่างๆแน่เพิ่นอยาก โอ้แม่เราให้ทรงลูกงามเนาะพี่เนาะ
ครับครับ
แม่ทรงลูกงาม
แม่สูง140ครับ140บวก
แม่เครื่องดำนะพี่น้อง เพิ่นให้น้ำเลี้ยงจ้อยหน่อยนึงเนาะ
ครับผม
แม่สูง
ขาน้ำเลี้ยง
แม่สูงไรไปไหน
140ครับ
140เนาะ
ครับผม
ได้ลูกนี่บักเค68ลูกนี่เค68มึงได้ลูกเพิ่นครับ พี่น้องการไทยบันสมปอยนี่ สนามมันบ่เอื้ออำนวยคือสนามบางอื่นเด้มันสิแคบ ยางไทยไปก็ต้องระวังงัวไปนำ
ครับผม
งัวหน้างัวหลัง โอ้ดำรางได้ครับนมซี อายุจักปีแล้วอ้าย
สี่เต้าลูกบ่
ครับผม
ลูก7 เดือน
ลูก7 เดือนเนาะ
ครับผม
ผู้ได้ซื้อไปกับอนาคตเด้อแข้งขาใหญ่เนาะเค68
แข้งขาใหญ่ครับ
ทีละลำแข้งลำขาแล้วเนาะ ลำแข้งลำขาพับหน้าพับหลังหู ปลายหูดำครับ
ครับ
ถูกโฉลกจับได้ใบได้เชื่องเชื่อง หูได้ ลูกให้มาในลูกเด้อมาอยู่กับผู้ใดให้เพิ่นเลี้ยง เปิดเลยพี่ราคาเอาที่นี่
ครับราคา77,000
ราคาอยากได้เนาะ
ครับผมอยากได้ต่อรองก็ได้
ต่อรองกันได้ครับ
ครับผม
77,000 บาท
ครับผม
เป็นราคาที่ว่ายังต่อรองกันได้อยู่ครับ
แมนแมนครับ
แม่เราให้ลูกงามยอมรับอีหลีครับ
ลูกยอดแห้ง
ตัวนี้ตัวที่สองเนาะ
แมนครับผม
ตัวที่สามมันคือสมไว้อยู่ท้องคือบัก
ตัวสามผมไว้ในท้อง
บักหยังก็
วีโก้
วีโก้2 ล้าน
ครับผมผมแยกเพศครับต้น
พี่น้องผู้ใดเห็นใครชอบก็จังโทรมาหาเราขอเบอร์นะพี่
096
096
703
703
8404
8404
ครับผม
ง่วยใส่ลาย
ว่าอยู่บันบัวหงราศีนี่ครับ
มุงราศีเนาะ
ครับผม
โอ้บ่ไกลครับทางราศีสไลด์แม่จะขาดน้ำเลี้ยงน้อยนึง
แม่นแม่น
เพิ่นให้ลูก แต่ว่าแต่เราให้นมลูกดีโอ้ยเรียกทรงลูกดีก็โอเคแหละครับ ลูกเราตัวแม่ได้ครับเด้อสวยๆ เห็นบ่เห็นบ่ เอาคุณพี่ให้มาเด้อมื้อนี้ครับผม
โอเคครับผมครับครับครับขอบคุณครับผม
ไทยยาวครับ มักก็ยังโทรมาพี่น้องครับผม ต่อไป สาวหน่อยเนาะพอเนาะ
แม่น
ลูก CY ครับผม
หลังยนต์
ตระกูล CY หัวเราไอ้ข้อสิเป็นลายๆครับเบิ่งง่ายตัว
ครับไล่เบิ่งง่ายที่ว่า
CY ตัวใดพอ
เห็น096เลย
096บ่กลางเบิ่ง
ที่ว่า
นี่แหละครับเด้อ เพิ่นไล่จากสายพันธุ์พอเพิ่นนะครับเด้อพี่น้องเด้อ CY 096นี่พอเพิ่นนี่ครับ
เออพอก็ไล่
พอก็ไล่ เออ บ่แม่นว่าไล่จากอันนี้ไล่จากพอเพิ่น
เออ
เป็นลูก CY ลูกตัวแม่เนาะ
ครับผม
ความสูงประมาณเท่าไหร่คุณพ่อวัดนะบ่
130
130ได้เนาะ
พอร้อย
บ่ถึงครับผม เมตร 20ปลาย
เออว่า
เออ เอาลูกไป มาจากขาวหน่อยนึงครับบ่เป็นหยังขายจากขาวจากแซมแซมขึ้น
แซมครับมันแซมครับแซมเอองวดผลแซม
หัวงอก ครับผม ครบตามตำราบ่มีหยังตำหนิเนาะพอเนาะ แข้งขาได้พี่น้องCY 096เมืองขาใหญ่ครับผม จับได้ไปได้เล่นหนึ่งเล่นน้ำข้นได้เชื่อง
จับได้บายได้เสี่ยง
หูใหญ่ไปหูใหญ่ครับผม เออเป็นงัวขี่เล่นกับCY ครับผม โครงสร้างได้ มึงกี่ละขาเราโอ้ยคอขาเราพี่น้องงัวสิใหญ่ไปหนาอยู่ได้นี่ เออผู้ใดมองหาอนาคตเป็นสายพันธุ์ แม่พันธุ์ในคอก
หางไปครับ
เออ
หางแง่
พอเป็นCY เอาลูกสายพันธุ์อื่นเขา ผสม ยาวครับหนาลึก พับดี เครื่องดำแล้วพี่น้องเด้อกกหางใหญ่ แข้งขา โอ้เตรียมมือผมเลยกกหางใหญ่ครับ สิยาวไปหนาอยู่เด้อตัวนี้เด้อ ไล่กันหนาครับผมเนาะ เออนอกงอกก็สวยนะ เปิดเท่าไหร่ล่ะคุณพ่อประเทศนี้ราคา
บอกเบอร์เพิ่นเลย
เปิด45ครับ
เปิด45,000 45,000เป็นราคาต่อรองได้อยู่เนาะ เอาฝากเบอร์ดังประเทศนี้เด้อ
085
085
476
476
4493ครับ
4493ง้ออยู่ไสล่ะ
ว่าอยู่
ฮะ
บ้านหมอครับ ราศี
งัวอยู่ราศีสไล ราศีสไลนะครับเด้อพี่น้องเด้อปันมึงหมอก มักกะจังโทรมาต้องการแม่บอกในอนาคตข้างหน้ากะ ติดต่อเพิ่นมาครับผม บึงหมอกให้โทรมาเลยนะครับเด้อพี่น้องเด้อบ่แพงครับ45,000นี่ราคาต่อรองกันได้อยู่ ครับ ลูกCY 096
45,000ส่งฮอดเฮือน
ส่งก่อนเฮือนเนาะพอเนาะ เออเอาได้ยินเนาะพี่น้องเนาะ45,000ส่งก่อนเฮือน จับได้ใบได้เชื่องเชื่อง มั่วขี้เลียนตัวสายพันธุ์นี่ เอาให้มาได้คุณพ่อมานี่ครับพี่ให้มัน มาเปิดงัวแม่สาว สูงประมาณ100ได้วัดมาบ่พี่ ได้วัดมาบ่150บวกเนาะ สูง เออผมเทียบจากระยะความสูงผมนะครับ เด้อหอดปากผม งัวแม่สาว นมซีครับผม งัวแม่สาวยังบ่ทันให้มีลูกเนาะ แม่ โอ้ยทายื่นสง่าผ่าเผยเลยครับ เดี๋ยว ทายโครงสร้างก่อน หูยาวๆครับผม เป็นสายบราห์มันเนาะ
เออ
บราห์มันกระทบ แต่กระทบนางมาเนี่ยบ่ฮู้เด้อพี่น้องเด้อ พิจารณาเองครับผม น้ำรางน้ำไตดีครับผม สะดือยาว โอ้ย กับเหี่ยวถืกหัวอ้ายเราบ่น่ะ อีนั่นแหม <laughs> ก็ถืกเลขเนาะพี่เนาะ ก็ถืกเลขเนาะ โอ้ย ท้องว่างอยู่เนาะครับเนาะ
แม่น
โอ้ แข้งขาเราเถอะนะ
ยาวส่ำกันหน่อยเขาเหลา
ขายาว กกขาใหญ่ครับผม
ตำหนิที่โคนประกันให้เบิด
มีแต้มขาวๆหน่อยหนึ่งเนาะ แม่น บ่เป็นหยังครับ น้อยเดียว มีแต้มน้อยหนึ่งเกิน ราคาเท่าไหร่ล่ะพี่นี่
ราคา 52
52,000 นี่เป็นราคาจากใดเนาะ โอ้ย ราคาฮ้องซื้อ
อยาก
ราคาอยากได้ ราคาฮ้องกันไว้ซื้อ
เออ ต่อรอง
ต่อรองกันได้ ต่อหลายบ่ล่ะ นมเพิ่นจากเบี้ยวหน่อยหนึ่ง ข้างหนึ่ง บ่เป็นหยังครับ นมแม่สาวเป็นแนวนี้ล่ะ เครื่องดำ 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 โอ้ย ขายงัวต้องระวังนิดนึงเด้อผม คือเตะมาหลายรอบลงขายงัว <laughs> เอา เออ สวยๆ พี่ ท่ายืนนี่สวย 150 บวกเนาะ
เออ 150 บวก
เอา มาที่นี่ฝากเบอร์ ฝากเบอร์
เบอร์เจ้าไปเอานำเมียข่อยเด้อ
ใช่ล่ะ
นั่น ยืนยืน ถ้าขายงัวเมียนั่นเด้อ
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
เออ
52 นี่เป็นราคาฮ้องเนาะ
เออ อยาก
ครับผม ครับผม อยากได้
เบอร์น้องเขาไม่ยิ่งกันละ
ครับ ครับ ครับ
เออ
84
7069
7069
820
820
ค่ะ
งัวเพิ่นอยู่พุ้นเด้อพี่น้องเด้อ ผู้น่ะยืนอยู่เมื่อกี้ ผมมาเมื่อกี้ เออ ให้มาได้อคุณพี่มื้อนี้ครับ ให้มา ให้มา ให้มา
เด้อ ได้ขายออกหมดๆ เนี่ย